มาอย่างโหดเหมือนโกรธใกล้มานะครับผมกันจนหลุดกันมาเลยนะครับผมกับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้กับผมน่าจะเต็มนะครับมาดูอย่างแรงเลยนะครับผมมาปาปอนกันสนิมกับบังแม่นะครับรถนี่เพิ่งเปลี่ยนโจ๊กเปลี่ยนเลยนะครับโตนี่คือนิ่มแดงเปล่งกันเลยนะครับเดี๋ยวบังแม่จะมา detail ตามซอกตามมุมไอ้หมดเลยนะครับด้วยน้ำยาประสิทธิภาพของเบสเอ็มดีนะครับผมน่าจะช่วยสลายกราบฟังเนนกราบฟังลึกนะครับตามซอกตามมุมเราสลายกราบไม้แบบนี้เลยนะครับนะเอาไว้จนว่าโทเวลเห็นจนหน้าใสเป็นเปเล่ผมนะเห็นแล้วไม่เลือกกราบนะครับผมสลายกราบอย่างเห็นได้จัดเจนนะครับสีตัวนี้เป็นสีสูตรอะคริลิกแบบเกือบเงาตัวนี้ปนได้ทุกเวลาเลยนะครับก้นตกก็ปนได้นะครับผมนะไม่เกี่ยวปลาโรได้ดอกปนได้หมดเลยนะครับพอตัวนี้เป็นสูตรเรซินอะคริลิกแบบเองไว้นะครับส่วนนี้เป็นสูตรทนความร้อนกันนะครับผมนะเปิดเลยจงลางามปรับกันเลยนะครับแตกต่างกันไหมกับผมนะตอนนี้กับตอนนี้ผมก็จบงานบางแม่นจัดเจนปะนี้ครับผมป้ารถก้าวมาได้เลยเตรียมดีกินิกซากาเจนะครับมีซากาเจแล้วก็สุรานะครับก็อยากเจอกับบางแม่นมาได้เลยผมเตรียมดีกินิกซากาเจรับรองได้รถช่วงล่างสวยๆแบบนี้ลบไปแน่นอนนะครับบางแม่นสปายเล่ไปถึงเหนือเล็กกลางในหนุ่มเพื่อนเล่ความชัดเจนความสวยงามกับผมนะต้องป้าก้าวมาบางแม่นกับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนการประกอบแล้วก็ใส่โลแล้วก็ปุ่มนะแล้วก็ล้างเพื่อนเล่ปุ่มเต็มการล้างด้วยโฟมสไลด์กราบปอมเวกไปในตัวนะครับโอ้โหรถเจ็มกันเลยนะครับก็เห็นว่ากันนี้จัดเจนโลสุดยอดกับปุ่มป้าขาวมาเมนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบังกอลัดเล่นกันเลยนะครับผมนะความรู้สึกจากใจนะครับที่ว่ามาจ่ายบริการว่าเป็นปัดปือมั่งนะครับผม
โอเค
โอเคเลย
ตามไม่ต้องแลมาก
ไม่ต้องเลยมากนะ
เอาตามรีวิว
โรเรียง
รีวิวมันฝืนกับมานานแล้ว
<laughs> อันนี้เรามาปนเดือนนี้กี่บาทบ้างวันนี้
5,900ครับ
1,900เลยนะครับ บัง